สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่มุมความรู้ 7 นาที by She นะคะ วันนี้ชีมีเรื่องราวสำคัญที่เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตชาวพุทธอย่างเราๆ นั่นคือเรื่องราวของวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา 2 วันสำคัญที่อุดมไปด้วยความหมายอันลึกซึ้งในพระพุทธศาสนาค่ะ เริ่มต้นที่วันอาสาฬหบูชาซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ปีนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 10 กรกฎาคม ปี 2568 นะคะ คำว่าอาสาฬหะคือเดือน 8 ส่วนบูชาคือการระลึกถึง วันนี้จึงเป็นการระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญในเดือน 8 ค่ะ หัวใจของวันอาสาฬหบูชาก็คือการเป็นวันพระธรรมจักร ซึ่งเป็นวันที่พระรัตนตรัยอันประกอบด้วยพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ครบถ้วนบริบูรณ์เป็นครั้งแรกในโลก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ 2,613 ปีที่แล้ว หลังพระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้ไม่นานค่ะ มี 3 เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในวันนี้ 1. ปฐมเทศนาประกาศอริยสัจสี่ พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาบทแรกคือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร โปรดปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสี พระธรรมบทนี้สอนถึงทางสายกลางและอริยสัจสี่ซึ่งเป็นหัวใจของการดับทุกข์ อันได้แก่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค 2. เกิดพระสงฆ์องค์แรก เมื่อพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจบลง ท่านอัญญาโกณฑัญญะหนึ่งในปัญจวัคคีย์ได้เกิดดวงตาเห็นธรรมบรรลุโสดาบัน และทูลขออุปสมบท พระพุทธเจ้าทรงอุปสมบทให้ด้วยพระดำรัสว่าจงเป็นภิกษุมาเถิด ท่านจึงกลายเป็นพระอัญญาโกณฑัญญะ พระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนา 3. พระรัตนตรัยครบองค์ 3 การที่พระสงฆ์องค์แรกบังเกิดขึ้นทำให้พระรัตนตรัยคือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ครบถ้วนบริบูรณ์เป็นครั้งแรกในโลก ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเผยแผ่พระศาสนาอย่างเป็นรูปธรรม ทีนี้มาถึงวันเข้าพรรษานะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการศึกษาและปฏิบัติ วันรุ่งขึ้นจากวันอาสาฬหบูชาตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน 8 เป็นวันเข้าพรรษา คำว่าพรรษาแปลว่าฤดูฝน การเข้าพรรษาจึงหมายถึงการที่พระภิกษุสงฆ์ต้องจำพรรษาอยู่ประจำณที่ใดที่หนึ่งตลอด 3 เดือนในฤดูฝน โดยไม่จาริกไปค้างคืนที่อื่น ทีนี้ทำไมต้องเข้าพรรษา ก่อนหน้านี้ยังไม่มีพุทธบัญญัตินะคะที่ให้พระสงฆ์จำพรรษาอยู่ในที่ใดที่หนึ่ง เหตุการณ์เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลเมื่อชาวบ้านติเตียนพระภิกษุที่จาริกเหยียบย่ำพืชผลทางการเกษตรในฤดูฝนที่ชาวบ้านได้ปลูกไว้ พระพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติพระวินัยให้พระภิกษุจำพรรษาตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน 8 จนถึงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ซึ่งเป็นวันออกพรรษาค่ะ ในวันอาสาฬหบูชานี้นะคะ ก็คือวันที่เราควรระลึกถึงพระคุณของพระรัตนตรัย น้อมนำหลักธรรม โดยเฉพาะอริยสัจสี่มาพิจารณาและประพฤติปฏิบัติ ในวันเข้าพรรษาก็คือโอกาสทองที่พระสงฆ์จะได้ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างจริงจัง ปฏิบัติธรรมและอบรมสั่งสอนภิกษุใหม่ ส่วนพวกเราฆราวาสก็ควรใช้ช่วงเวลานี้เข้าวัดทำบุญตักบาตร ฟังธรรมรักษาศีลเจริญภาวนา และงดเว้นอบายมุขเพื่อขัดเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นค่ะ มีเหตุการณ์สำคัญในสมัยพุทธกาลที่เกี่ยวข้องกับการจำพรรษา เช่นพระพุทธเจ้าทรงจำพรรษาณพระเชตวันมหาวิหารบ่อยครั้ง เพื่อทรงแสดงธรรมแก่พุทธบริษัทหรือในพรรษาที่ 7 พระองค์ทรงแสดงพระอภิธรรมโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าช่วงเข้าพรรษาเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการสั่งสมบารมี บทเทศนาธรรมอันทรงคุณค่าในวันอาสาฬหบูชานี้ก็คือธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ปฐมเทศนาของพระพุทธเจ้าที่แสดงณป่าอิสิปตนมฤคทายวันเมืองพาราณสี ในวันอาสาฬหบูชานั่นเอง บทนี้ยกมาจากพระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยเล่มที่ 4 พระสุตตันตปิฎกมัชฌิมนิกายมูลปัณณาสหน้า 208 นะคะ พระพุทธเจ้าตรัสถึงทางสายกลางซึ่งนำไปสู่การดับทุกข์ไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรพชิตไม่ควรเสพที่สุดสองอย่างนี้ คือการประกอบตนให้พัวพันในกาม ซึ่งเป็นของต่ำ เป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชน ไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ และการประกอบตนให้ลำบาก ซึ่งเป็นของไม่ประเสริฐ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตไม่เสพที่สุดสองอย่างนี้ ได้ตรัสรู้ทางสายกลาง อันกระทำซึ่งความเห็นความรู้ยังกิเลสให้สงบ ระงับกิเลส ให้เกิดปัญญาเครื่องตรัสรู้ ให้ถึงพระนิพพาน จากพระธรรมเทศนานี้ทำให้เราเห็นว่า การดำเนินชีวิตด้วยทางสายกลางไม่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่ง เป็นกุญแจสำคัญที่จะนำเราไปสู่ความสงบและพ้นทุกข์ และทางสายกลางที่จะพึงปฏิบัตินั้นก็คือ มรรคมีองค์8นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยความเห็นชอบ ความดำริชอบ วาจาชอบ การกระทำชอบ การเลี้ยงชีพชอบ ความเพียรชอบ ความระลึกชอบ และความตั้งใจมั่นชอบ มรรคมีองค์8นี้เป็นหนทางที่พระองค์ทรงสอนให้เราปฏิบัติเพื่อเดินตามทางสายกลางเพื่อให้พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ท่านผู้ฟังคะ วันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาจึงเป็นโอกาสอันดีที่พวกเราจะได้น้อมนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาพิจารณาและปฏิบัติ เพื่อสร้างบุญสร้างกุศลและพัฒนาจิตใจให้งดงามยิ่งขึ้นไปค่ะ ชีหวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ พบกันใหม่ในมุมความรู้ 7 นาทีบายชีในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ